ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่ผู้คนรักพระเจ้าแบบผิวเผิน แต่ไม่เกรงกลัวพระเจ้าอย่างแท้จริง เราพูดถึงพระพร ความสำเร็จ ประตูที่เปิด และการอัศจรรย์ของพระเจ้า แต่แทบไม่มีใครพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความน่าเกรงขาม และพระบารมีของพระเจ้าเลย เราเอ่ยชื่อพระเจ้าบ่อยมาก แต่เราไม่ให้เกียรติพระนามของพระองค์ เราอยากได้ของจากพระเจ้า แต่ไม่อยากเชื่อฟังพระเจ้า เราอยากให้พระเจ้ารักเรา แต่ไม่อยากกลัวพระเจ้า และเมื่อไม่มีความเกรงกลัวพระเจ้า ความรักของเราก็กลายเป็นเพียงคำพูด ความเชื่อของเราก็กลายเป็นแค่ความเคยชิน และหัวใจของเราก็ค่อยๆห่างไกลจากพระองค์โดยที่เราไม่รู้ตัว นี่แหละคือเหตุผลที่โลกกำลังมืดลง นี่คือเหตุผลที่บาปกลายเป็นเรื่องปกติ นี่คือเหตุผลที่คนยุคนี้คิดว่าพระเจ้าเป็นเพื่อนสนิท ไม่ใช่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ครอบครัว ถ้าเราเข้าใจทั้งความรักและความเกรงกลัวพระเจ้าในเวลาเดียวกัน เราจะพบความจริงที่เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต
ในยุคนี้ผู้คนพูดกันเยอะมากเกี่ยวกับความรักของพระเจ้า เรื่องพระคุณ การอวยพร ประตูที่พระเจ้าเปิดให้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่หายไปจากหัวใจของผู้คนจำนวนมาก ความยำเกรงพระเจ้า แล้วเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์นี้ทำให้ผมหยุดคิดแบบจริงจังเลย วันจันทร์ที่ผ่านมา ตอนที่ผมเลื่อนอินสตาแกรมตามปกติ ก็มีคลิปของศาสตราจารย์ท่านหนึ่งเด้งขึ้นมาในฟีด ท่านกำลังพูดถึงสิ่งที่แทงใจผมแบบจังๆ ท่านบอกว่า สมัยนี้ผู้คนคิดว่าตัวเองเป็นเพื่อนกับพระเจ้า เหมือนพระเจ้าเป็นใครสักคนที่เราจะขออะไรก็ได้ ใช้พระองค์เมื่อไหร่ก็ได้ อยากทำผิดยังไงก็ทำ โดยไม่ต้องเชื่อฟังพระองค์เลย และครอบครัวครับ คลิปนั้นติดอยู่ในหัวผมทั้งวัน มันทำให้ผมหันกลับมามองตัวเอง พฤติกรรมของผม ชีวิตของผม และแม้แต่ครอบครัวของผมเอง ผมเริ่มเห็นความจริงบางอย่างที่น่ากลัวมากว่า โลกใบนี้ได้สูญเสียความยำเกรงพระเจ้าไปแล้วจริงๆ ผู้คนใช้พระคุณพระเจ้าเหมือนข้ออ้างที่จะทำตามใจ ผู้คนสนใจแต่จะรับ แต่ไม่สนใจจะเชื่อฟัง ผู้คนรักพระพรของพระเจ้า แต่ไม่เคารพพระบารมีของพระองค์ ผู้คนเรียกพระองค์ว่าเพื่อน แต่ไม่ปฏิบัติต่อพระองค์ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้า และสิ่งที่ทำให้หัวข้อนี้หนักไปกว่านั้นก็เพราะ ช่วงนี้ผมกำลังอ่านพระธรรมอิสยาห์อยู่ ตั้งแต่หน้าแรกๆจนถึง 20 กว่าหน้าที่ผมอ่าน พระเจ้าตรัสถึงการลงพระอาชญาต่อประชาชาติหลายแห่ง ทำไม เพราะพวกเขาไม่ยำเกรงพระเจ้า พวกเขาแข็งกระด้าง พวกเขาไม่เชื่อฟัง พวกเขาบอกว่ารู้จักพระเจ้าแต่ใจของพวกเขากลับห่างเหิน และตอนที่ผมอ่านผมได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่เปลี่ยนทัศนคติผมไปเลยว่า พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของผม และเหมือนกับพ่อบนโลกนี้ ผมรักพ่อของผม แต่ผมก็ยำเกรงพ่อของผมด้วย ไม่ใช่กลัวพ่อจะทำร้ายเรา แต่เพราะผมเคารพ เพราะผมให้เกียรติ เพราะผมรู้ว่าพ่ออบรมผมเพื่อให้ผมเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น และนี่แหละครับคือสิ่งที่ควรเป็นระหว่างเรากับพระเจ้า
เราควรรักพระเจ้า เพราะพระองค์เป็นผู้ริเริ่มความรักทั้งหมดในชีวิตเรา ก่อนที่เราจะหันหาพระองค์ ก่อนที่เราจะสวดอธิษฐาน ก่อนที่เราจะรู้จักคำว่าความเชื่อด้วยซ้ำ พระองค์รักเราก่อนแล้ว พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างเราตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์ ทรงรู้จักชื่อของเราก่อนที่เราจะรู้จักตัวเอง ทรงรู้ความเจ็บปวด ความพ่ายแพ้ และรอยแผลทั้งหมดของเรา และถึงแม้พระองค์รู้ทุกส่วนที่บกพร่องที่สุดในตัวเรา พระองค์ก็ยังเลือกจะรักเราเหมือนเดิม เรารักพระเจ้า เพราะพระองค์ให้อภัยเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในวันที่เราหลุด วันที่เราเลือกสิ่งผิด วันที่เราวิ่งหนี วันที่เราไม่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ พระเจ้ายังยืนยันว่าเรายังรักเจ้า พระองค์คอยปกป้องเราแม้ในวันที่เราไม่รู้ตัว หลายครั้งเรามองย้อนกลับไป แล้วถึงได้เข้าใจว่า นี่ไม่ใช่โชค ไม่ใช่บังเอิญ แต่เพราะพระหัตถ์ของพระเจ้าปกป้องเราตลอดเวลา พระองค์จัดเตรียมสิ่งที่เราต้องการ แม้เราจะไม่สมควรได้รับ ลมหายใจของเรา โอกาสใหม่ของเรา ความเมตตาทุกวันตอนเช้า การเปิดทางให้ในเวลาที่ดูเหมือนทุกประตูถูกปิด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะพระเจ้ารักเรา และรักในแบบที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเหตุผลใดๆ นอกจากหัวใจของพระองค์เอง
ความรักของพระเจ้าจึงไม่ใช่ความรักธรรมดา มันเป็นความรักที่เปลี่ยนชีวิต ความรักที่ยกเราออกจากความมืด ความรักที่รักษาจิตใจที่แตกสลาย และความรักที่ให้คุณค่าใหม่กับชีวิตเรา แต่ที่สำคัญที่สุด เมื่อเราตระหนักว่า พระเจ้ารักเรามากแค่ไหน เราจะรักพระองค์กลับอย่างสุดใจ โดยไม่ต้องถูกบังคับ ความรักทำให้เราอยากใกล้พระองค์ อยากเชื่อฟังพระองค์ อยากใช้ชีวิตให้พระองค์พอพระทัย ไม่ใช่เพราะกลัวจะถูกลงโทษ แต่เพราะหัวใจเราเต็มไปด้วยความกตัญญู
การยำเกรงพระเจ้า ไม่ได้หมายถึงการกลัวพระเจ้าแบบหวาดผวา หรือคิดว่าพระองค์รอจะลงโทษเรา ไม่ใช่ครับ แต่เป็นความรู้สึกเกรงใจพระเจ้า ด้วยความเคารพลึกๆจากหัวใจ เป็นความตระหนักว่า พระองค์คือพระเจ้า และผมคือมนุษย์ มันคือความเข้าใจว่าพระองค์ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ พระองค์บริสุทธิ์เกินกว่าที่เราจะใกล้ด้วยตัวเอง พระองค์ทรงสถิตบนบัลลังก์แห่งสิริรุ่งโรจน์ และพระองค์เป็นทั้งพระผู้สร้างและพระผู้พิพากษา นี่แหละครับ คือเหตุผลที่เราต้องยำเกรงพระองค์ 1. เพราะพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ ในโลกนี้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง ความคิดเห็นคนเปลี่ยน ค่านิยมสังคมเปลี่ยน แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนเลย การยำเกรงพระเจ้าคือการยอมรับความบริสุทธิ์ของพระองค์ และรู้ว่าเราไม่สามารถนำความสกปรกในใจของเราเข้าไปต่อหน้าพระองค์แบบเล่นๆได้ 2. เพราะพระเจ้าเห็นทุกอย่าง พระเจ้าไม่ได้มองแค่สิ่งที่เราทำ แต่ทรงเห็นสิ่งที่อยู่ในใจเราด้วย สิ่งที่เราคิด แรงจูงใจ ความลับที่เราไม่เคยบอกใคร เมื่อเรายำเกรงพระเจ้า เราจะระลึกเสมอว่า พระองค์อยู่ตรงนั้น แม้ในที่ที่ไม่มีใครเห็นเรา และนั่นทำให้เราเลือกความถูกต้องมากกว่าความสะดวก 3. เพราะพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาที่เที่ยงธรรม พระองค์ไม่ปล่อยให้ความชั่วร้ายชนะ ไม่เพิกเฉยต่อความผิดบาป ไม่ปล่อยให้คนล้มเหลวเพราะกรรมของตัวเองโดยไม่มีคำเตือน ความยำเกรงพระเจ้าจึงเป็นเหมือนรั้วป้องกัน ไม่ให้เราเดินหลงทางจนทำลายตัวเอง เป็นเหมือนเสียงเตือนในใจว่า อย่าทำแบบนั้นนะลูกชาย มันจะทำร้ายเจ้าในภายหลัง 5. ความยำเกรงทำให้เราเป็นคนมีสติสัมปชัญญะ พระวจนะบอกว่า ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญา ไม่ใช่แค่สติปัญญาในการเรียนหรือทำงาน แต่เป็นสติในการใช้ชีวิต สติในการเลือกเพื่อน สติในการจัดการอารมณ์ สติในการควบคุมกิเลส สติในการเดินในความบริสุทธิ์ คนที่ยำเกรงพระเจ้าจะกลัวทำให้พระองค์เสียใจ มากกว่ากลัวว่าจะพลาดสิ่งล่อลวงของโลกนี้ ความรักดึงเราเข้าใกล้พระเจ้า แต่ความยำเกรงทำให้เรายืนอยู่ให้ถูกที่ ความรักทำให้เราต้องการพระเจ้า แต่ความยำเกรงทำให้เราต้องการเชื่อฟังพระองค์ ความรักเปิดประตู แต่ความยำเกรงรักษาประตูไม่ให้เราหลงออกไป
ครอบครัวครับ เมื่อคนเราหยุดยำเกรงพระเจ้า อะไรบางอย่างในใจ จะเปลี่ยนไปแบบที่เราไม่รู้ตัวเลย เพราะความยำเกรงพระเจ้า คือเหมือนเข็มทิศที่คอยเตือนเรา คอยห้ามเรา คอยทำให้เรารู้ว่าอะไรควร ไม่ควร อะไรดี ไม่ดี อะไรถูก อะไรผิด แต่เมื่อเข็มทิศนี้หายไป ชีวิตก็ไม่มีขอบเขตอีกต่อไป 1. ความบาปกลายเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งที่พระเจ้าเรียกว่าบาป ผู้คนกลับเรียกว่า เรื่องปกติ สิ่งที่พระองค์บอกว่าอย่าทำ ผู้คนกลับบอกว่า ทุกคนก็ทำกัน และเมื่อเราสูญเสียความยำเกรงพระเจ้า เราก็เริ่มล้อเล่นกับสิ่งที่ควรกลัว เริ่มหัวเราะกับสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เริ่มสนุกกับสิ่งที่ทำร้ายจิตวิญญาณเรา 2. การเชื่อฟังกลายเป็นตัวเลือก ไม่ใช่คำสั่ง ในยุคนี้ผู้คนบอกว่า พระเจ้าต้องเข้าใจเรา พระเจ้ารู้ว่าเราก็เป็นมนุษย์ พระเจ้ารัก ฉะนั้นพระองค์คงไม่เป็นไรหรอก ใช่ครับ พระเจ้ารัก แต่พระเจ้าก็ยังเป็นพระเจ้า พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าผู้ทรงอำนาจ พระเจ้าผู้ไม่เปลี่ยนแปลง แต่คนยุคนี้กลับทำให้คำสั่งของพระเจ้า กลายเป็นคำขอ และพระวจนะของพระเจ้า กลายเป็นคำแนะนำ นั่นคือสัญญาณของหัวใจที่ไม่มีความยำเกรงเหลืออยู่
3. ผู้คนรักกันนมัสการ แต่ไม่รักการเชื่อฟัง พวกเขาร้องเพลงได้ ยกมือได้ ลงสตอรี่บอกว่ารักพระเจ้าได้ แต่หัวใจด้านใน ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมวางบาป ไม่ยอมสละสิ่งที่ผิด ไม่ยอมเดินในความบริสุทธิ์ เพราะการไม่มีความยำเกรงพระเจ้า ทำให้ศาสนา กลายเป็นภาพลักษณ์ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ 4. พระคุณถูกใช้ผิดความหมาย เมื่อเราไม่ยำเกรงพระเจ้า เราจะใช้พระคุณของพระองค์เป็นข้ออ้าง แทนที่จะเป็นของขวัญ แทนที่จะพูดว่า พระองค์ให้ผมอภัย ผมจะกลับใจ ผู้คนกลับพูดว่า พระองค์ให้ผมอภัย งั้นผมทำอีกก็ได้ ความยำเกรงหายไปเมื่อใด หัวใจจะเริ่มเล่นการพนันกับความเมตตาของพระเจ้า 6. นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยอิสยาห์ และ กำลังเกิดขึ้นอีกครั้ง ประชาชาติในสมัยอิสยาห์ทำสิ่งเดียวกันที่โลกทำตอนนี้ พวกเขาบูชาพระเจ้าแบบปาก แต่ใจดื้อรั้น พวกเขาทำพิธีทางศาสนา แต่ไม่เชื่อฟัง พวกเขารู้จักพระเจ้าตามชื่อ แต่ไม่ยำเกรงพระองค์จริงๆ และพระเจ้าเตือนพวกเขา เตือนแล้ว เตือนอีก แต่พวกเขา ไม่ฟัง ครอบครัวครับ ถ้าเรามองรอบตัว เราจะเห็นว่าประวัติศาสตร์กำลังซ้ำรอย ผู้คนกำลังรักพระพรของพระเจ้ามากกว่าพระเจ้าเอง ผู้คนกำลังรักความสะดวก มากกว่าความเชื่อฟัง ผู้คนกำลังกลัวคำวิจารณ์ของมนุษย์ มากกว่ากลัวพระเจ้า และนี่คือเหตุผล ที่เราต้องกลับมาหาความยำเกรงพระเจ้าอีกครั้ง ก่อนที่หัวใจเราจะหลงหายเหมือนคนรุ่นก่อน
หลายคนเข้าใจผิดว่า ความรักกับความยำเกรงไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เหมือนถ้าเรารักพระเจ้า เราไม่ควรกลัวพระเจ้า แต่ถ้าเรายำเกรงพระเจ้า เราจะสนิทกับพระองค์ไม่ได้ ความจริงตรงกันข้ามเลยครับ ทั้งสองอย่างต้องอยู่ด้วยกัน
1. ความรักดึงเราเข้าใกล้พระเจ้า แต่ความยำเกรงทำให้เราอยู่ในจุดที่ถูกต้องกับพระองค์ ความรักทำให้เราอยากเข้าใกล้ อยากคุยกับพระเจ้า อยากอยู่ในพระทัยของพระองค์ แต่ความยำเกรงทำให้เรารู้ว่า พระองค์ไม่ใช่เพื่อนเล่น ไม่ใช่ใครก็ได้ แต่เป็นองค์ผู้ทรงครอบครองฟ้าสวรรค์และโลก มันเหมือนลูกชายกับพ่อครับ ผมรักพ่อของผม และอยากอยู่ใกล้เขา แต่ผมก็ยำเกรงพ่อของผมด้วย ผมไม่กล้าทำอะไรที่ทำให้พ่อเสียใจ ไม่กล้าผิดคำสอนของพ่อ เพราะผมรู้ว่าพ่อมีอำนาจอบรมผม และพ่อหวังดีต่อผม กับพระเจ้าก็เหมือนกัน เรารักพระองค์ด้วยใจ แต่เรายำเกรงพระองค์ด้วยชีวิตของเรา 2. ความรักทำให้เราขอบคุณพระเจ้า แต่ความยำเกรงทำให้เราซื่อสัตย์ต่อพระองค์ ถ้าเรามีแต่รักไม่มีความยำเกรง เราจะขอบคุณพระเจ้าด้วยปาก แต่ใช้ชีวิตตามใจตัวเอง แต่ถ้าเรามีแต่ความยำเกรงไม่มีความรัก เราจะกลัวพระเจ้าจนไม่กล้าเข้าใกล้ พระเจ้าต้องการทั้งสองอย่าง เพราะทั้งสองอย่างทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์เป็นของจริง 3. ความรักให้ไฟแก่หัวใจ แต่ความยำเกรงให้ทิศทางแก่ชีวิต ความรักคือแรงผลักดัน แต่ความยำเกรงคือพวงมาลัย ถ้ามีแต่แรงผลักดันแต่ไม่มีทิศทาง ชีวิตจะพุ่งชนกำแพง แต่ถ้ามีแต่ทิศทางไม่มีแรงผลักดัน เราก็จะย่ำอยู่ที่เดิม ผู้เชื่อที่เติบโตจริงๆ คือผู้ที่มีทั้งความรักและความยำเกรงในเวลาเดียวกัน 4. ความรักทำให้เราอยากรับใช้พระเจ้า แต่ความยำเกรงทำให้เรารับใช้ด้วยความบริสุทธิ์ หลายคนรับใช้พระเจ้า ร้องเพลง อ่านพระคัมภีร์ ถวาย ทำทุกอย่าง แต่ขาดความยำเกรง พวกเขารับใช้ด้วยความถนัด ไม่ใช่ด้วยความบริสุทธิ์ แต่เมื่อหัวใจมีความยำเกรง เราจะไม่ทำงานให้พระเจ้าแบบลวกๆ เราจะไม่บอกว่าประมาณนี้ก็พอแล้ว แต่เราจะทำให้ดีที่สุด เพราะเรารู้ว่าเรากำลังทำเพื่อพระมหากษัตริย์แห่งสวรรค์ 5. ความรักทำให้เราอยากเข้าใกล้พระเจ้า แต่ความยำเกรงทำให้เราระวังเรื่องบาป คนที่รักพระเจ้าอย่างเดียวแต่ไม่ยำเกรงพระเจ้า จะปล่อยบาปไว้ในหัวใจ เพราะเขาคิดว่าพระเจ้ารักฉันอยู่ดี แต่คนที่รักพระเจ้าบวกความยำเกรงพระเจ้า จะหนีบาปเหมือนหนีไฟ เพราะเขาไม่อยากทำให้พระเจ้าผู้รักเขาเสียพระทัย นี่คือหัวใจของผู้เชื่อที่สุกงอมครับ
6. ความรักบวกความยำเกรงทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์มั่นคง ความรักทำให้เราร้องว่า พระบิดาเจ้า ความยำเกรงทำให้เราร้องว่า ข้าแต่พระเจ้า และเมื่อสองอย่างนี้รวมกัน เราจะรู้จักพระเจ้าอย่างถูกต้อง ทั้งในฐานะพ่อและองค์พระผู้เป็นเจ้า และนี่คือรากฐานของชีวิตคริสเตียนที่แข็งแรงที่สุด
ข้อความนี้อาจไม่ใช่คำสอนที่หวานหู อาจไม่ใช่เรื่องที่ทำให้รู้สึกดีแบบทันที แต่เป็นสิ่งที่หัวใจผมรู้ว่าเราต้องได้ยินจริงๆในยุคนี้ คลิปบนอินสตาแกรมที่ผมดูในวันจันทร์ ตอนที่ศาสนาจารย์พูดว่า ผู้คนคิดว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกับพระเจ้า แต่ไม่มีความยำเกรงเหลืออยู่แล้ว คำพูดนั้นทำให้ผมสะดุด ทำให้ผมคิด และทำให้ผมต้องกลับมาพิจารณาใจของตัวเอง และพระธรรมอิสยาห์ที่ผมอ่านตอนนี้ทำให้ผมเห็นภาพชัดขึ้นว่า ความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ แต่ความยำเกรงพระเจ้านั้นจำเป็น เพราะถ้าเรามีแต่รักโดยไม่มีความยำเกรง ความรักนั้นจะกลายเป็นความเคยชิน จะกลายเป็นความหยิ่งผยอง จะกลายเป็นการใช้พระคุณผิดวิธี แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรามีแต่ความยำเกรงโดยไม่มีความรัก เราก็จะอยู่กับพระเจ้าเหมือนเป็นนายกับทาส ไม่กล้าเข้าใกล้พระองค์ ไม่กล้ายอมรับความเมตตา ไม่กล้ารับการให้อภัยที่พระองค์มอบให้ เราเลยต้องมีทั้งสองอย่าง ทั้งรักและยำเกรง เพราะความรักทำให้เราวิ่งเข้าหาพระเจ้า แต่ความยำเกรงทำให้เราคุกเข่าต่อพระองค์ ความรักทำให้เรารู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า แต่ความยำเกรงทำให้เรารู้ว่าพระองค์คือพระราชา ความรักโปรดให้เรามีความหวัง แต่ความยำเกรงทำให้เรามีสติและไม่หลงทาง และครอบครัวครับ ถ้าเรามองดูโลกตอนนี้ เราจะเห็นว่าสังคมนี้กำลังขาดครึ่งหนึ่งของความจริง ผู้คนอยากให้พระเจ้ารักพวกเขา แต่ไม่อยากเชื่อฟัง อยากให้พระเจ้าปกป้อง แต่ไม่อยากปฏิบัติตามพระวจนะ อยากให้พระเจ้าพูดว่า ดีแล้ว ลูกชาย แต่ไม่อยากละทิ้งบาปที่ทำร้ายตัวเอง นี่คือสถานที่ที่หัวใจมนุษย์กำลังยืนอยู่ตอนนี้ แต่สำหรับเรา คนที่เลือกเดินกับพระเจ้า เราต้องแตกต่าง เราต้องเป็นคนที่รักพระเจ้าอย่างสุดใจ และยำเกรงพระเจ้าอย่างสุดชีวิต เราต้องมีหัวใจที่อ่อนน้อม แต่มีความเชื่อที่แข็งแกร่ง เราต้องให้เกียรติพระเจ้าในความคิด คำพูด การตัดสินใจ และวิถีชีวิตของเรา
เพราะในวันที่คนทั้งโลกสั่นคลอน ในวันที่ข่าวร้ายมากกว่าข่าวดี ในวันที่ความมืดครอบงำ คนที่รักพระเจ้าบวชยำเกรงพระเจ้า จะเป็นคนที่ยืนมั่นคงที่สุด ปลอดภัยที่สุด และได้รับการนำของพระเจ้าชัดที่สุด ครอบครัวครับ ผมอยากให้ข้อความนี้เป็นเหมือนเสียงปลุก ปลุกหัวใจเราให้กลับมา กลับมาสู่พระเจ้า กลับมาสู่ความบริสุทธิ์ กลับมาสู่การเชื่อฟัง กลับมาสู่ความยำเกรงที่แท้จริง เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไรมีค่ามากไปกว่าน้ำพระทัยของพระเจ้า และไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่าอยู่ในพระองค์